สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็จะมา เล่าหรือไม่ก็ตามหาคนร้ายนะครับ ที่มาด่าเมาเมาแมว เจ้าเมาแมวกับ พี่อิสตูดิโอของเรานะครับ ก็อย่าเสียเวลานะครับ มาจากผมจะเข้าเรื่องเอง คนที่มาด่าเมาแมวนะครับ ก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับ หน้าโปรไฟล์ตัว เอ็ม นะครับ ช่องนี้ครับ สร้างตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีที่แล้วนะครับ แรงจูงใจในการด่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมถึงไปด่าเขานะครับ ผมคาดว่าน่าจะหาแสงไม่ก็ แค่อยากด่าเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ชอบช่องเมาแมวนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับ เขาเป็นใครผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับ พี่เมาแมวก็ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมขอแบบย่อๆแล้วกันนะครับ เอ็งว่างมากใช่ไหมถึงได้มาด่าคนอื่นแบบเนี้ยเพื่อความสนุกใช่ไหม แล้วไอ้ตัวเอ็มก็ได้มาแสดงความเห็นว่าก็เอาสิ กูไม่กลัวอยู่แล้ว ใช่กูว่างกูถึงได้อยากมาต่อยหน้ากับมึงอยู่นี่แหละ แชร์ให้กูสิ กูอยากดังอยากทำอะไรที่มันจริงอยู่แล้ว เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้ว เขาชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ที่รู้นะครับ เขาน่าจะเป็นเด็กกระโปรงที่ไหนไม่ไม่รู้นะครับ